เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมเนี่ยเริ่มที่จะหันมาจับตามองกันแล้วครับสำหรับกรณีของหญิงสาวรายหนึ่งที่ออกมาร้องเรียนกับเพจโหนกระแสนะครับถูกนักร้องหนุ่มนะครับทำท้องแล้วก็ไม่มีการรับผิดชอบใดๆเกิดขึ้นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการนำเรื่องนี้เนี่ยมาเสนอผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นั่นเองครับซึ่งจากกรณีที่มีหญิงสาวออกมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับตั้งท้องแล้วก็ถูกนักร้องหนุ่มชื่อดังในภาคใต้เนี่ยทอดทิ้งโดยหญิงสาวรายนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมยังได้มีการมาร้องเรียนกับเพจโหนกระแสอีกด้วยโดยบอกว่าเป็นนักร้องเจ้าของเพลงดังชวนน้องล่องใต้ครับทำสาวท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบนั่นเองครับโดยหญิงสาวรายนี้เปิดใจนะครับถูกนักร้องหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของเพลงดังตอนนี้ที่คบหากันมาได้ปีกว่าๆนะครับช่วงแรกที่คบกันก็ยังไม่ดังเลยนะครับแล้วก็มีรายได้เนี่ยจากการร้องเพลงวันละประมาณ ห้าร้อย บาทครับจนฝ่ายหญิงเนี่ยตั้งท้องได้ประมาณ สอง เดือน มีค่ายเพลงมาชวนแฟนไปออกเพลงจนดังขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยแฟนเองก็ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตกระทั่งนะฮะมารู้ตัวว่าฝ่ายชายเนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่นเห็นข้อความในมือถือนะครับมีคนส่งรูปมาให้ดูว่าฝ่ายชายเนี่ยไปอยู่กับหญิงคนอื่นนั่นเองครับคุณผู้ชมมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องขึ้นมานั่นเองจากนั้นเนี่ยก็มีการทะเลาะกันเรื่อยมาซึ่งฝ่ายหญิงก็บอกว่าตนเองเนี่ยนะครับถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกผลักลงจากรถขณะที่ท้องอยู่ด้วยฝ่ายชายบอกว่าจะเลิกหลังคลอดตอนแรกก็ยังอยู่ที่บ้านของฝ่ายชายที่ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพอท้องได้เก้าเดือนเนี่ยก็กลับมาอยู่บ้านของตัวเองเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยนะครับไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่นเองวันคลอดลูกนะฮะเธอก็เล่าว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปคลอดลูกด้วยตัวเองฝ่ายชายมาเยี่ยมให้เงินมาแค่ หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่ยอมเซ็นรับรองบุตรนะครับเรียกค่าเสียหายไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็เรียกค่าเลี้ยงดูลูกไปเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทระหว่างที่ตัวเองเนี่ยยังทำงานไม่ได้แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่ยอมจ่ายนะครับอ้างว่าไม่มีเงินทั้งที่ร้องเพลงได้เนี่ยคือละประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับล่าสุดครับแน๊ทราเชนนะฮะก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับ Daily News ออนไลน์ครับคุณผู้ชมบอกว่ายอมรับนะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกจากนี้เจ้าตัวยังบอกอีกด้วยนะครับว่าวันที่ลูกคลอดเนี่ยก็ยืนยันว่าไปที่โรงพยาบาลนะฮะแต่ว่าวันที่พาไปคลอดเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานติดคอนเสิร์ตนะครับส่วนใบรับรองเกิดเนี่ยตนก็เป็นคนไปเอาเองรวมถึงใบสุติบัตรด้วยครับซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับยืนยันว่าไม่มีการใช้กำลังตามที่ฝ่ายหญิงเนี่ยกล่าวอ้างอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะมีการใช้คำพูดที่อาจจะรุนแรงนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของการเรียกร้องค่าเลี้ยงดูเนี่ยก็มีการคุยกันนะครับโดยตนเนี่ยเป็นคนที่เอาเงินไปให้ หนึ่งแสน บาทแล้วก็ตกลงกันว่าฝ่ายชายเนี่ยจะไปขอเอาลูกมาเลี้ยงด้วยตนเองนะครับต่อมาเนี่ย มันเกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเปลี่ยนใจนะครับจะเรียก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะฮะแล้วก็จะเอาเงินค่าเลี้ยงดูเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทจนกระทั่งนะฮะลูกอายุครบ ยี่สิบ ปีนั่นเองนะฮะแต่ว่าตนเองเนี่ยก็อยากให้ผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไปตกที่ลูกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยืนยันว่าเรื่องลูกยอมรับผิดชอบทั้งหมดไม่เคยปฏิเสธพร้อมยินดีรับลูกมาเลี้ยงในวันนี้เลยก็ได้นะครับก่อนที่จะบอกว่าอยากเลี้ยงลูกมากๆนะครับส่วนเรื่องที่เรียกร้องมาเนี่ยตอนนี้ตนเองก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เรียกร้องมาเนี่ยกับผลประโยชน์ที่ลูกจะได้รับเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่ตนเองต้องการหรือเปล่านะครับว่าอยากให้ผลประโยชน์เนี่ยตกไปอยู่ที่ลูกเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เเปอร์เซ็นต์ แบบโดยแท้นั่นเองครับคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดว่าตกปากรับคำไปแล้วเนี่ยนะฮะก็กลัวว่าผลประโยชน์เนี่ยจะไม่ตกถึงลูกนั่นเอง และเจ้าตัวก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าถ้าเราเลี้ยงเองเนี่ยผลประโยชน์ของลูกเนี่ยได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ ส่วนถ้าให้เอาลูกมาเลี้ยงจริงๆนะฮะก็สามารถมาหาได้ตลอดสำหรับอดีตภรรยาไม่ปิดกั้นอย่างแน่นอนครับ ซึ่งตอนนี้หลังจากที่ข่าวถูกกระจายออกไปอย่างมากมายนะฮะเจ้าตัวก็ยอมรับด้วยว่าเรื่องเพลงเนี่ยชวนน้องล่องใต้นะครับซึ่งตอนนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างดังเลยนะครับก็เริ่มมีผลกระทบและก็มีเจ้าภาพหลายงานครับเริ่มที่จะโทรมายกเลิกงานแล้วนั่นเอง